รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม ตกกระเทินสิไปหน้าให้ฟ้าวหาเกิบมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ ทางมันร้อนแดดมันแรงมีหมวกน้อยก็ค่อยดีตั่วเพิ่นว่า คันบ่มีดีบ่ได้ให้มุ่งเดินไปต่อ อันว่าปากวอวอมีแต่เว้าความสิเอาเป็นบ่มี ตั้งสติให้มั่นขันเอาทางหุ่ง คันว่ารุ่งเรืองแล้วจั่งโง่โค้งดอกต่าวคืนตั่วเพิ่นว่า พลิกผืนดินให้ได้ปัญญาเรืองรุ่ง บุญผลาสิคอยค้ำให้สุขล้ำคำเพียรเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับเมื่อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเต่านอเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดบ้านเต่านอสิมีทุกวันอาทิตย์ อยู่เส้นใบพาดทางไปกาฬสินธุ์พี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามาเช็คราคางัวควายกันว่าตอนนี้ราคามันขยับขึ้นหรือลงนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันครับผม เอาครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเขามาเราเห็นสะดุดตาคือมีควายอยู่ตัวหนึ่งเป็นควายสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับความสูงประมาณ120กว่าหรือสิเขาประมาณ30นี่แหละเดี๋ยวลองวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับผมเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้ถือตลับเมตรมานำนะครับผมให้เบิ่งด้านข้างพี่น้องครับถือว่าแข้งขาก็โอเคนะครับผม
เบิ่งหมดมีสามีสี่คนเว้ากันได้
ครับผมเบิ่งแข้งขาก็ถือว่าแข้งขาใหญ่เบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ของควายไทยก็กำลังสิออกครับผมบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว หางยาวเลยเข้าสันหลังปลาบูหูใบตองสัตว์เงาหูรัดเงาหูกำนะครับสีออกเหล้าเขาออกงามนะครับผมโอเคถือว่าผ่านนะครับผมถือว่าเป็นควายที่ว่าเป็นตาเลี้ยงไปเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะเป็นควายแม่นะครับเนาะควายได้จักเดือนแล้วครับผมตาครับ
กล้วย ปีประมาณปี7 เดือน8 เดือนนี่แหละ
อ๋อควายประมาณปี 7 เดือน
ปี 7 เดือนนี่แหละ
ครับปี7 เดือนพี่น้องครับ เบิ้งข้อให้เบิ้งข้อนะครับปี7 เดือนตัวนี้ราคาห้องไว้หลายปานใดครับผม
ผ่านไว้69
เพิ่นห้องไว้69ราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะตาเนาะ
ครับครับ
ครับผมราคาสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจครับลองโทรมาเดี๋ยวสิขอเบอร์ตาแล้วไปเบอร์โทรศัพท์ตาเบอร์ยังครับผม
086
เบอร์086
40
40
678
678
17
17
พ่อเดชา
พ่อเดชาครับผมอันนี้คือ
บ้านขุนด่านบอกเลย
ครับผมอันนี้เป็นควายงามเราอีกตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเขาได้เห็นครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องครับเบิ้งเรื่องขวัญครับตอนนี้มาสะดุดตาก็คือเรื่องขวัญบ่ว่าสิเป็นขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับผมแข้งขาก็ถือว่าแข้งขาใหญ่ครับเป็นควายตัวเมียพี่น้องครับก็ความสูงประมาณ120นะครับตัวนี้ครับผม
125 125
ประมาณ120 25ครับผม มาที่นี่ควายตัวนี้ได้จักเดือนตาครับผม
ก็พ่อๆกันครับ
อ๋อพ่อๆกันนะครับ ความสูงกับไล่เลี่ยกันอายุควายกับประมาณใกล้เคียงกันนะครับเบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องอยู่ด้านหน้าที่มีขวัญทุ่นเข่านะครับขวัญทุ่นเข่าสวนเท้านางจ่าถือว่าเป็นขวัญดีกันขวัญบ่ดีคือขวัญไต่ตาขวัญสีดานางไห้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ให้เลี้ยงนะครับผม
ไล่เรียกกัน
อันนี้ถือว่าผ่านนะครับราคาตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดครับผม
70ครับ
ตัวนี้ห้องไว้70ครับผมราคาก็สามารถต่อรองได้ครับผมเอามันๆเด้อครับผมเด้อ
เปิดไว้ 70 ต่อรอง ครับครับขอบคุณครับครับครับ
ครับผมมันๆครับ ครับผมมาพ่อควายน้อยอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นควายเป็นตะเบิงครับอัตลักษณ์ของควายไทยให้เบิ้งด้านหน้าพี่น้องครับเบิ้งบาตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับผมถุงน่องขาว หางยาวเลยเขา ครับผม สันหลังปลาบูหูใบตองซาดเงาหูรัดเงาหูกำเขาตกขั้นซ้อนครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเบิ้งมากเขามากกับสะดุดตานะครับผม ตอนนี้เป็นควายตัวแม่เนาะครับเนาะ ครับผมควายได้จักเดือนแล้วครับผม
ก็ได้ปี3 เดือนเลยสิครับ
ควายได้ปี3 เดือนพี่น้องให้เบิ้งด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านข้างนะครับก็ถือว่าเป็นตะเบิ้งนะครับผมราคาตอนนี้เปิดไว้หลายปานใดครับผม
75,000ครับ
ราคา75,000ราคานี่สามารถต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมราคาสามารถต่อรองนะราคาเราเปิดไว้75,000เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังครับผม เบอร์063 749 7399ครับผมถือว่า เบอร์โทรศัพท์นะครับราคาที่เราเปิดไว้กับราคานี้ครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อมาหามาแวะครับ เอาโอเคครับผมมันๆครับ ตัวนี้นะครับ
ควายผู้
อันนี้ควายผูน้อยนะครับเนาะ
งาน
ครับควายผูน้อยเป็นสายใดครับเนี่ยครับ
ตัวเจ้าเป็นสายเดี๋ยวเพิ่นมาบอกว่าออกมาจากฟาร์มเขานั่นล่ะ
อ๋อครับเบิ้งข้อพี่น้องครับเบิ้งอ่องข้อนะครับให้เบิ้งข้ออันนี้เป็นควายผูน้อยครับผม เบิ้งข้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาความสูงกับไล่เลี่ยกันประมาณ120กว่านะครับผมเนาะ ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับผม
36
ราคาเพิ่นเปิดไว้36ก็คือ36,000บ่ครับผม
แม่น
ราคา36,000ราคาสามารถต่อรองได้เดี๋ยวให้เบิ้งด้านข้างนะครับผม ให้พี่น้องเบิ้งด้านข้างอันนี้เป็นควายผูน้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเอาควายไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับแข้งขาใหญ่นะครับ โอเคเป็นสายใดก่อนครับ
คือสายแล้วก็ไอ้ไส้ ฮะ
ใหญ่ห้างนาว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเป็นสายใหญ่ห้างนาครับราคาเพิ่นเปิดไว้36,000โอเคพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิขอเบิดเบิ่งท้ายนะครับถือว่าเป็นท้ายปักเน่าตัดนะครับเงาหางรัดเงาหาง
ใหญ่ๆห่างหน้า
นั่นโอเคนะครับเบิ่งไข่ ควายน้อยกำลังไข่ก็ถือว่าไข่เสมอก็สั่นเขาที่ว่าเขาออก สีออกเหล้าเขาออกงามหำเสมอครับเวลาไปประกวดควายงามเขาเจ้าก็สิเบิ่งฮอดหำมาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ถือว่าผ่านนะครับผู้ใดอยากได้ควายที่เอาไปเป็นอนาคตเป็นพ่อพันธุ์นะครับเนาะ สายของใหญ่ห่างหน้าเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์
092
9092
059
059
1545
ยังไงครับ
1545
1545นะครับผมเนาะครับผมราคาเปิดไว้ก็คือ
36 36,000
36 ราคาสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาสามารถต่อรองได้แล้วเราเปิดไว้36เอาขอบคุณครับผมมันๆครับ
แม่น
ครับผมหลังจากที่เบิ้งเข้าเบิ้งควาย ผู้น้อยแล้วก็ควายแม่สาวที่นี่มาเบิ้งควายแม่ลูกพี่น้องครับเป็นควายสายพัฒนานะครับผม เป็นควายสายพัฒนาเบิ้งความสูงประมาณ136 37ครับผมให้เบิ้งแข้งขานะครับ ลูกก็คือลูกตัวเมียนะครับผมลูกตัวเมียได้จักเดือนครับ
รถคันอื่น เข้ามาเขาจะได้ลงนะคะ
ลูกประมาณ4 เดือน5 เดือนเนาะครับเนาะเป็นลูกตัวเมียครับผม ราคาที่เราเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับ เบอร์ราคาเปิดไว้95เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้คือสถานะอยู่ในท้องคือว่างกันบ่ครับ ท้องว่างครับผมตอนนี้คือซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้บุญสั่งตั้งแต่หลังเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมราคาเราเปิดไว้คือ95ราคาสามารถต่อรองได้ลูกมาตัวหนึ่งก็คือลูกตัวเมียนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังครับผม
089ครับ
เบอร์089
573
573
7749
7749ครับผมเอาขอบคุณครับหมานๆครับผม ครับผมมาเบิ่งควายสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้งัวควาย งัวหลายแต่ว่าควายบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ครับผมบัดนี้มาเบิ่งควายสายพัฒนาตัวนี้ความสูงประมาณ130นะครับเนาะ
130
ประมาณ130 130กว่านะครับเบิ่งแข้งขาได้พี่น้องเด้อตัวนี้เป็นควายตัวเมียบ่ครับ
งาน
ควายตัวเมียตอนนี้สถานะท้องว่างหรือบ่ว่าง
เพิ่นว่ามันได้2 เดือนแล้ว
อ๋อ
ควายสาว
ได้2 เดือนแล้วแต่ว่าทับโตติครับ
ทับตัว
ทับกับพอคุ้มฝูงเนาะ
แม่น
บ่มีใบบ่มีหลอดอันนี้คือทับโตมาครับผมให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับอันนี้เป็นควายสายพัฒนานะครับตัวนี้ราคาที่เปิดไว้หลายปานใดครับ
บ่มีใบบ่มีหลอด 46
ราคาเพิ่นเปิดไว้46ราคาสามารถต่อรองได้เนาะอยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ก็ 46
ครับผม อ้าวมีอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับตัวนี้ก็คือเป็นควายสายพัฒนาความสูงกับไล่เลี่ยกันนะครับ
ไล่เลี่ยกัน
บัดที่นี่ท้องว่างหรือบ่ว่างครับนี่
เพิ่นว่ามันมีท้องแล้วมันว่าท้องคือว่าได้4 เดือนแล้ว
อ๋อตัวนี้ท้องได้4 เดือนคือตอนนี้คือ
แม่นซื้อมาเพิ่นว่าท้องได้4 เดือน
ซื้อหนึ่งได้ ซื้อหนึ่งได้สองทุกตัวแม่นบ่ครับ
แม่น
ผู้ใดซื้อไปตอนนี้คือซื้อหนึ่งได้สองทุกตัวตัวนี้คือเปิดไว้46เนาะ
แม่นตัวนี้ก็46
ตัวนี้ ก็46คือกันครับซื้อหนึ่งได้สองซื้อเฮียนได้สร้างบ้านแหได้ปลาไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดซื้อไปก็บ่ผิดหวังครับราคาที่เราเปิดไว้คือ46ครับผมเบอร์โทรศัพท์อีกเทียนนะครับผม
092
เบอร์092 059
059 1545
1545นะครับ
แม่น
ครับผมเอาขอบคุณครับมันๆเด้อครับเด้อครับผม ครับผมมาเบิ่งควายหน่อยอีกคู่หนึ่งพี่น้องครับผมมาเบิ่งควายหน่อยคู่
ครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหล
หนึ่งเป็นควายหน่อยที่ว่าสาย
ประชาสัมพันธ์อีกสักหน่อยนะคะ
อันนี้สาย
อันนี้ลูกเพชรอุบลครับ
นายห้างอุบล
อ๋อลูกเพชรอุบล
ท่านมาบอกว่า
สายลูกเพชรอุบลเด้อพี่น้องเด้อความสูงประมาณ 120 กว่านะครับเนาะ
ถ้าทุกท่านมีงัวงามสีแดง
ครับว่าสิ
เป็นควายจักเดือนครับ
หรืองัวงามชนิดใดก็ได้ค่ะ
เป็นควาย8 เดือนครับ
ควาย8 เดือนพี่น้องครับควาย 8 เดือนเป็นควายตัวเมีย
เอามาขายนะคะ เขามาซื้อ
ตัวเมียครับ
ควายตัวเมียสายเพชรอุบลครับเป็นควายตัวเมียครับควาย8 เดือนเบิ้งแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกอาทิตย์ที่ตลาดของเรานะคะ ตลาดเต่านอ
หางไงครับเงาหางไง
เดี๋ยวเบิ้งแข้งขา เบิ้งเงาหางเงาหางรัดเงาหางกลุ่มไทยบักนาวตัดพี่น้องครับ ถือว่าเอาไปพัฒนาได้นะครับเอาไปเขาข้อเขาฟ้ามนะครับเจอหัวอาหารดีๆเข้าไปครับ โอเคครับเป็นตะเบิงนะครับตัวนี้ครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นสายใดครับผม
ตัวนี้เป็นสายลูกกลมปศุสัตว์ครับลูกกลมเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นลูกกลมของควายกลมพี่น้องครับเป็นควายตัวเมียนะ
ครับ ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ตัวเมียครับ
ฮัลโหล
ไอ้เบิ้งด้านข้างครับถือว่าโอเคคือกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ้งด้านข้างด้านหน้า
ท่านในห้าง
ครับ
อุบลนะคะท่านมาบอกว่า
บัดที่นี่ราคาที่เปิดไว้นี่ราคา
มีวัวงาม
เดียวกันป่ะครับ
ไอ้ตัวนี้ 65 พ่อเลี้ยง
มีวัวสวยเอามาขายนะคะ
ราคาตัวนี้เราเปิดไป65ของเพชรอุบลนะพี่น้องเด้อครับผมเป็นควายงามนะพี่น้อง
65,000
อ๋อของในห้อยพัด
อายุก็ยังบ่ทันหลายสามารถพัฒนาต่อได้ครับผมตัวนี้ราคาเปิดไว้คือ
อ๋อ ค่ะเอามาให้อุบลจ้าจ้า
65 อีกตัวหนึ่งนะครับผม
ตัวนี้ห้องไว้ 45
ค่ะค่ะ ในห้าง
ตัวหนึ่งเปิดไป45ก็คือของลูกกรมปศุสัตว์ครับผม
หน้ากองอำนวยการนะคะเขาเอา
วันที่นี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่สามารถติดต่อได้ครับผม
วัวแดงมาขาย
ครับ 086 ครับ
มาบอกตะกี้นี้นะคะ
เบอร์ 086
983
อันที่ว่าในห้อย
983
6548 ครับ
ที่ถามอยู่นะคะ
6548 ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อสนใจอยากได้ค่อยเอาไปพัฒนาต่อนะครับถือว่า
แต่นัดก่อนๆ ว่าอ่างยางมีมาขายไหมคะ ตอนนี้มีมาขายแล้วนะคะไปใส่น้ำให้งัวให้ควายนะคะ
ผ่านนะครับผม ของ ตัวสายเพชรอุบลเป็นตาเอาพี่น้องเป็นตาเอาแห้งๆครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับมันๆครับ
เขามาขายแล้วอยู่ตรง ใบซื้อขายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ผม ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ
มาเจอควายอีกแม่หนึ่งครับเป็นควายแม่ลูกลูกตัวผู้
ตัวแม่ครับ
เอาลูกตัวแม่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ตอนนี้สถานะได้ท้องว่างหรือบ่ว่าง
ว่างว่างครับ
ท้องว่างครับผมเอาโอเคครับผมให้พี่น้องเขาได้เห็นนะครับนี่เจ้าของเพิ่นครับผม ควายความสูง
37 บวกครับ
137บวกครับผมลูกตัวแม่ได้จักเดือนครับลูกครับ
2 เดือนกว่าเนี่ยนะครับ
ลูกได้2 เดือนกว่าพี่น้องครับลูกได้2 เดือนกว่าความสูงนะครับเบิ่งเป็นควายสายพัฒนาแต่ว่าควายสายพัฒนาก็ยัง เบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยก็ยังมองให้เห็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องเนี่ยก็ยังมีครับผม ถือว่าน่าไปพัฒนาต่อนะครับความสูง137นะครับราคาเปิดไว้หลายปานใดครับผม ราคาเพิ่นเปิดไว้คือ12พี่น้องครับ ราคาเปิดไว้12ราคาสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะครับผมราคาสามารถต่อรองได้ผู้ใดสนใจนะครับให้เบื้องด้านข้าง เบื้องด้านข้างพี่น้องครับ ลำโตโอเคผ่านนะครับแข้งขา เบื้องท้ายพี่น้องเดี๋ยวให้เบื้องท้ายแป๊บนึงครับผม ท้ายก็ถือว่าเป็นควายไทยสายพัฒนานะครับเนาะควายพัฒนาโอเคครับผมลูกได้2 เดือนนะพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้12ครับราคาสามารถต่อรองได้เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์หยังพ่อ
081
เบอร์081
974
974
9834
9834ครับผมเอาโอเคครับผมมันๆครับผมขอบคุณครับ ครับผมอันนี้ของควายงามอีกเป็น2-3ตัวครับของหอยอันเล่าได้ครับ
ครับ
ครับผมนี่ครับหอยอันของหอยอันเอามาอันนี้ควายสายอะไรครับหอยอันครับ
อันนี้เป็นมูล่าผสมไทยครับตัวนี้
อันนี้เป็นมูลาผสมไทยนะครับควายจักเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
กล้วย9 เดือนครับ
ควาย9 เดือนเนาะควาย9 เดือนเป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
เป็นควายตัวเมียเป็นสายมูลาผสมไทยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นควาย
แต่ว่ามีคิวมีหยังเหรอ
มีใบมีหลอดป่ะครับเนี่ย
บ่มีครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้บ่มีแต่ว่ามี เป็นสายมูลาผสมกับไทยมากครับผม ตัวนี้ห้อยอันเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เปิดไป65,000ครับ
ตัวนี้เราเปิดไว้65,000พี่น้องครับ65,000ครับผมผู้ใดสนใจเด้อเบอร์โทรศัพท์ห้อยอันเบอร์ยังก่อนครับ
092
เบอร์092
918
918
8335ครับ
8335ครับผมเอาโอเคครับผมมันๆครับเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ อีกตัวหนึ่งนี่เป็นสายใดครับพ่ออันครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ใช้ ธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับ
อันนี้เป็นสายธรรมดาบ้านเฮาสายพัฒนาเนาะครับผม ตัวนี้ความสูงกับประมาณไล่เลี่ยกันนะครับผม ตัวนี้พ่ออันเปิดไปหลายปานใดครับเนี่ยครับ
เปิดไว้45,000ครับ
ตัวนี้เราเปิดไป45,000ได้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจครับเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับที่แลนอยู่ในรายการนี้ครับผมผู้ใดเบิ่งบ่ทันนะครับ ลองจดเอาไปโทรหานะครับสนใจราคาเราเปิดไป45,000ราคาสามารถต่อรองได้ครับผมอีกแม่ใหญ่เลยครับบัดนี้
แม่ใหญ่เปิดไว้160,000ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งแม่ใหญ่ๆนี่พี่น้องครับ
ท้องครับตัวนั้นท้องพันล้าน
ตอนนี้มีใบมีหลอดครับผม เป็นสายไหนครับเนี่ยครับ
แม่เป็นสายอีสานนี่แหละครับ
ครับผมให้พี่น้อง ครับได้เห็นเบื้องท้ายนะครับเบื้องท้ายแม่นี่ครับ ให้เบื้องท้ายเบื้องด้านข้าง ให้เบื้องด้านข้างเบื้องด้านข้างเบื้องด้านหน้านะครับผมเป็นควายที่
แสนกว่าครับ
พัฒนานะครับเราเปิดไปคือราคา120,000ครับ
แสนนี่แหละครับ
เอ้ย160,000นี่ครับ
แม่นครับห้องไว้160,000
ราคาครับผมราคาเราเปิดไว้ให้เราเปิดไว้160,000นะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจครับราคาสามารถต่อรองได้เบื้องแข้งขาเบื้องหาง หางยาวเลยเข้าพี่น้องครับเบื้องด้านข้างนะครับ เบื้องด้านข้างเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไว้ครับผมเอาโอเคครับผมให้อันมันๆครับผม ครับผมพ่อเขามาเจอควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเดี๋ยวเราได้เห็นนะครับผมควายงามความสูงหลายปานใดครับผมครับ
147
ความสูง147เป็นควายสายใดครับ
เพชรดำ
อ๋อเป็นควายสายเพชรดำตอนนี้สถานะท้องหรือบ่ท้องครับ ตอนนี้ท้องทับกับเบิ่มพันล้านไว้
เบิ่มพันล้านครับ
ครับทับกับเบิ่มพันล้านไว้นะครับ
มีใบ
มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อท้องได้จักเดือนแล้วครับ ถ้าตามไล่16 กันยาถึง16 กันยา ครับวันที่16 กันยาพี่น้องครับปี64ครับผม ท้องได้หลายเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับเบิ้งแข้งขาเบิ้งเขาเบิ้งหน้าเบิ้งตาความสูง146 47พี่น้องครับให้เบิ้งเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ
โบกดีครับ
สูงแห้งทองตอนนี้ผู้ใดซื้อหนึ่งได้สองนะครับผมซื้อหนึ่งได้สองคือทองกระว่าง ถือว่าซื้อเฮี้ยนในซ่านบ้านแหแต่ปลาไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งแข้งขาครับเบิ้งแข้งขาเบิ้งด้านหน้าด้านตาเบิ้งด้านข้างนะครับอัตลักษณ์ของควายไทยก็กำลังออกพี่น้องครับมองเห็นได้ชัดเจนเพราะว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางเงาเลยเข้าสันหลังปลาบูหูใบตองซาดครับเขาตกขั้นซ่อนพี่น้องครับตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งอันนี้ถือว่าถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับราคาที่เปิดไว้หลายปานใดครับห้อยครับ
300,000ครับ
ราคาที่เปิดไว้คือ300,000 300,000ถ้วนเลยเป็นบ่ครับผมราคาเพิ่นเปิดไว้300,000ถ้วนพี่น้องครับราคานี่ก็สามารถต่อรองได้ครับเนาะ
ได้ครับ
ครับผมราคาสามารถต่อรองได้เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เบอร์หยังครับผม
089
เบอร์ 089
715
715
1744
1744ครับผมเอาครับขอบคุณครับหมันๆครับผม ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งก่อนครับผมให้เบิ้งด้านข้างก่อนครับเบิ้งด้านข้าง เบิ้งแข้งขาแข้งขาใหญ่แห้งครับผม ให้เบิ้งแข้งขาเบิ้งด้านข้างเบิ้งหน้าเบิ้งตาเรื่องขวัญก็ถือว่าโอเคพี่น้องขวัญหาบเงินหาบทองนะครับขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจานี่ถือว่าโอเคนะครับ ขวัญบ่ดีคือขวัญไตตาขวัญสีดาห้องไห้นะครับขวัญแม่ห้างเปิดสินเขาจะว่าบ่ให้เลี้ยงครับมันหยาบมันยิ่งมึนเนื้อพี่น้องเด้อเบิ้งแข้งขาครับผม เบิ้งแข้งขาเบิ้งด้านหน้าด้านตาเขาตกขั้นซ้อนครับสีออกเหล่าเขาออกงามหำเสมออันเป็นควายผูเนาะอันนี้คือบาทที่เพิ่นบอกไว้เด้อพี่น้องเด้อครับควายตัวนี้ถือว่าโอเคสูง135มั้งครับผม
บอกมันไปตามความจริงมันมีแต่มีอยู่มันมีสองนม
ครับครับผมครับครับ ควายสูง135มั้งครับเนี่ย
ครับ
ควายสูง135เป็นของลูกเบิ่มพันล้านแต่ว่าบัดที่นี่ควายตัวนี้มันสิมีตำหนิอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องครับก็คือเรื่องนมมันมี อยู่สองเต้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมตามที่พ่อเลี้ยงผมไม่เห็นนมมันมีอยู่สองเต้านะคือตำหนิมันนะครับแต่ว่าราคาที่เขาเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดเท่าไหร่มึง
ราคาเปิดไว้คือ150,000นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมราคานี่ก็สามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อราคาเพิ่นของพันนะครับผมผู้ใดอยากเอาไปบูรณะเอาไปเลี้ยงเอาไปเกียร์เด้อพี่น้องเด้อมีหัวอาหารไปกินยาใส่สูบน้ำทุนก็เอาไปได้อพี่น้องเด้อครับผม ครับมีใบมีหลอดชัดเจนครับผมโอเคครับผมแต่ว่ามันจะมีตำหนิก็คือเรื่องนมมีนมอยู่สองเต้าพี่น้องครับ ค่อยมีตำหนิแต่ว่าเรื่องหางเงาหาง ใหญ่แห้งครับผม ถือว่าเขาก็ถือว่าเป็นเขาตกกันซ่อน ขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึงนะครับผม
089
เดี๋ยวนะครับเบอร์ สวัสดีครับเบอร์089
715
715
1744
1744
ครับผม
ครับผมคือว่าห้อย
ฟาร์มมงคลชัยครับ
มงคลชัยเนาะครับผมเนาะครับโอเคครับผมขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผมครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมหลังจากที่เฮาเบิ่งควายแม่มาหลายๆตัวที่นี่มาเบิ่งควายผู้พี่น้องครับมาเบิ่งควายผู้ควายพ่อพันธุ์นะครับ ควายพ่อพันธุ์อันนี้เป็นสายใดครับผมเนี่ย สายใดก่อนครับ
เบิ้มครับลูกเบิ้ม
อ๋อลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องครับลูกเบิ่มพันล้านลูกเสียเบิ่มพันล้านครับผมเขาถือว่าเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องครับ เบิ่งแข้งขาเบิ่งข้อเบิ่งอ่องข้อเพิ่นว่าอ่องข้อก็คือลูกโกวีนะครับ ขี่ม้าจุด กับตัวข้อพอดีเป็นควายอ่องเดียวพี่น้อง ครับเบิ่งด้านข้างนะครับถือว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านควายจักปีแล้วครับเนี่ย
เพื่อได้เกี่ยวคู่แรกครับ
อ๋อควายได้2 ปีกว่าสิเข้า3 ปีเนาะ
3 ปีค่าครับ
ครับ ครับเบิ่งหางพี่น้องครับเบิ่งหาง เบิ่งหางนะครับ คันควายผู้เพิ่นนี่ว่าสีออกเหล่าเขาออกงามหำเสมอนะครับผม อัตลักษณ์ของควายไทยนะครับที่เด่นๆส่วนมากนะครับอันอย่างอื่นก็คือแมงกระเบียจับตาก็คือว่าตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางเงาเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดเงาหูรัดเงาหูกำอันนี้คือเป็นอัตลักษณ์ของควายผู้เด้อพี่น้องเด้อ ครับเบื้องท้ายนี่ครับท้ายอันนี้เพิ่นว่าเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามเมืองขอนแก่นผู้ใดน้อสิได้ขึ้นครับท้ายบายแส่ไส้หลังพี่น้องครับ ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับผมควายผู้อันนี้เปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ยครับ
ผมเปิดไว้17ครับ
เปิดไว้ราคาคือ170,000นะครับเนาะ
ครับผม
ราคาเพิ่นเปิดไว้170,000ราคาสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างครับเว้าไปหลายมันไล่ไปหนาคือ บอกไปหลายมันไล่ขยายคือพี่ไอ้โฮมพานาสาวเขาว่า เบอร์โทรศัพท์ก็คือเบอร์เก่าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ของหอยมงคลที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับ
บ่แม่นครับคนละเบอร์เด้ครับ
ราคาสามารถต่อรอง
คนละเบอร์
เอาอีกเบอร์นึงครับเบอร์
ครับครับครับเอาเบอร์082ครับ
เอาเบอร์082ครับผม
309
เบอร์082
309
309
9828
9828ครับผมอันนี้เป็นห้อยดำนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผมเอาโอเคครับผมมันๆเด้อครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าได้เห็นอีกควายอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นควายที่น่าพัฒนาครับเบิ้งแข้งขาก็ถือว่าผ่านแต่ว่าตามสายตาที่พ่อเลี้ยงเบิ้งแล้วก็มันก็ถือว่าสายเลือดยังบ่ชัดเจนครับผมแต่ว่าในท้องเพิ่นทับไปแล้วถือว่าโอเคครับเพราะว่า ขันเบิ้งว่าขันเป็นสายเพชรอุดรก็สิบ่กล้าเชียงปานใดถือว่าให้ไกลอยู่แต่ว่าบ่มีเอกสารยืนยันนะครับถือว่าเป็นควายสายพัฒนาแล้วกันเนาะความสูงสูงปานใดครับผมเนี่ย ความสูงสูง135ได้อพี่น้องเด้อนี่ครับเจ้าของเราครับผมความสูงสูง135เบิ้งแข้งขานะครับตอนนี้เราทับบิ๊กเบิร์ดไว้เห็นป่ะครับผม ทับบิ๊กเบิร์ดไว้มีใบมีหลอดชัดเจน
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดครับผมท้องได้จักเดือนครับ
8 เดือนครับ
ท้องได้8 เดือนนะครับผมตอนนี้คือซื้อ1ได้2นะครับเนาะซื้อไปได้คุ้มเลยพี่น้องครับผู้ใดซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกความจังสิได้ซอยงานก็ถือว่าโอเคครับเบิ้งหางเด้อพี่น้องเบิ้งหางเบิ้งไข่บาควายตัวนี้มีตำหนิบ่นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับผมรับประกันตำหนิได้พี่น้องเด้อบ่คือตัวเมื่อกี้นี่ครับผมเดี๋ยวเบิ้งด้านข้างนะครับผม ราคาที่เปิดไว้ตอนนี้เปิดไว้หลายปานใดเนาะครับผม
13อะไร
ราคาเราเปิดไว้คือ13ก็คือ130,000เนาะครับเนาะ ครับผม130,000ราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องครับอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวสิขอเบอร์เราไว้นะครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากได้เอาไปพัฒนานะครับเขาคอกเขาฟาร์มเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์หยังครับผม
083
เบอร์083
668
668
3657
3657ครับผมห้
ห้อยกำครับ
อยกำครับผมของ
บ้านหิราชครับ
ห้อยกำบ้านหินลาดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมหินลาดไหนเนาะครับเนี่ย
หิราชบ้างต่อพุ่นแล้วครับตำบลบ้านข้อ
โอ้หินลาดบางต่ออ๋อบ้านพ่อบางต่อครับผม ราคาที่เราเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ130,000ครับผมกับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ให้ไปผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเอาโอเคครับผมหมันๆครับขอบคุณครับผมครับ ครับผมตอนนี้ก็งัวควายก็ บ่ค่อยหลายปานใดนะครับเริ่มทยอยกลับไปเรื่อยๆแล้ว ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม